อ่านสิอ่านใครอ่านยังไงนะ
ไคเท
อืมไหนดูป่าแบมบูทำไงนะดูป่าแบมบู
ไคเท
อืมใครแปลว่าอะไรลูก
ไคว่าว
อืมคำต่อไป
ไค ว่าว ออก วัว
Ox วัว very good อ่ะ คำต่อไปล่ะ
ออก upper
อืม
upper
ใช่เหรอ
ใช่
อืม แล้วคำต่อไปล่ะ
วัว อันนี้แปลว่าอะไรอ่ะ
Arm
อาร์ม แขน
อืม
อาร์มเพ อาร์มเพ
ไม่ต้องไหมไม่ต้องมีไหม arm เฉยๆ
อาร์มแผน
arm แขน
อาร์มแผน
แขน
อาร์มแขนเพ
ไม่ต้องไหม
อาร์ม แขนเพ
อ่ะตัวต่อไปอะไรอ่ะ
อาร์มแขน
เออแล้วตัวต่อไปอะไรอะครับ
เพ แปลว่ามือ
แขน
แขนมือ
อ่า และล่มอ่ะล่มภาษาอังกฤษว่าไง
Umbrella
ว้าวเอาใหม่สิ
Umbrella
อืมสะกด umbrella กระทะล่ะลูก
P A N กระทะ
P A N pan
P A N แทน
กระทะ ใช่ไหม
ใช่
อ่าสวัสดีครับบ๊ายบายก่อน จบชั่วโมงสอนภาษาอังกฤษบ๊ายบาย
ไม่ใช่